ใกล้จะ ลอยกระทงแล้ววันที่ 8 นี้คือวันลอยกระทง ทีนี้ทุกๆ ปีที่มีการจัดลอยกระทงเนี่ย คือเราจะมีการรณรงค์ว่าใช้วัสดุธรรมชาตินะ จะได้ย่อยสลายกันง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กๆ รุ่นใหม่เนี่ยใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยค่ะ ที่ขอนแก่นเองเขาก็สืบสานปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจ อนุรักษ์ประเพณีลอยกระทง โดยการทำกระทงด้วยวัสดุธรรมชาติ แล้วก็ทำมาจากรังไหมค่ะ เด็กหญิงกชมนสิริอุเทน นักเรียนโรงเรียนเทศบาล สวนสนุก และเด็กหญิงอ่อนประภาหวังหมู่กลาง เป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะคะ เป็นยุวทูตตัวแทนนักเรียนและเยาวชนจังหวัดขอนแก่น ภาพที่เห็นอยู่นี้น้องๆกำลังประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติค่ะ จะตกแต่งขึ้นมาจากเปลือกกาบกล้วย ใบกล้วย การประดิษฐ์กระทงจากรังไหมด้วย
อา
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของขอนแก่นเลยนะคะ
ค่ะ
คือขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองขึ้นชื่อเรื่องของการทอ การตำ การย้อมไหมแบบนี้ก็จะมีเรื่องของรังไหม
อืม
เป็นสินค้าส่งออกสร้างรายได้อะ
แต่ก่อนเขาก็จะเอารังไหมไปทำสบู่บ้างทำผลิตภัณฑ์อื่นบ้างแต่แบบอันนี้เนี่ยเอามาทำเป็นกระทง
ค่ะ กระทงใช่ ซึ่งงานลอยกระทงของจังหวัดขอนแก่นปีนี้เขาจัดขึ้นภายใต้ชื่อว่างานสีฐานเฟสติวัลบุญ สมมาบูชานาคค่ะ ประจำปี 2565 สีฐาน KKU Festival 2022 เป็นการสืบสานอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย วัฒนธรรมไทย ซึ่งงานจะมีขึ้นในวันที่ 6-8 พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางจังหวัดเองก็มอบหมายให้วัฒนธรรมจังหวัด ดึงเอาความโดดเด่น ดึงเอาอัตลักษณ์ประจำถิ่นมาร่วมในกิจกรรมขอขมาพระแม่คงคาปีนี้ กิจกรรมของเขาจัดขึ้นมาเนี่ยอัตลักษณ์เลยก็คือรังไหมแบบนี้
ค่ะ
ก็เป็นการประดิษฐ์กระทงจากอุ้ยสวยมากเลยนะประดิษฐ์กระทงจากรังไหมค่ะ
สวยมาก
คุณกมลรัตน์สิมมาคำวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น บอกว่างานลอยกระทงปีนี้เนี่ยทางจังหวัด คงรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนทั้ง 26 อำเภอ ใช้วัสดุธรรมชาติ เลือกเอาที่ย่อยสลายง่าย เลือกเอาที่มันไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม ให้ชาวขอนแก่น นำหยวก ใบตองใบเตย
อืม
ใบอะไรต่างๆ ดอกมงดอกไม้ รังไหมนี่แหละ เป็นเอกลักษณ์ เป็นอัตลักษณ์ และก็ย่อยสลายง่ายด้วย ช่วยกันมาประดิษฐ์ ช่วยกันสืบสานประเพณีที่สำคัญปีนี้ของทางจังหวัดค่ะ น้องสองคนนี้นี่คือมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประดิษฐ์กระทงออกมาได้สวยทีเดียวค่ะ
อืม
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่าน
ขอเชิญชวนทุกท่าน
ทำกระทงด้วยรังไหม
ทำกระทงด้วย รังไหม
และวัสดุธรรมชาติด้วยกันนะคะ
และวัสดุธรรมชาติ ด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากเลยค่ะยุวชนยุวทูตนะคะลอยกระทงของเรานะคะก็ต้องบอกว่ารณรงค์เลยนะคะ1ครอบครัว1กระทงอันนี้จะช่วยลดขยะได้ดีแต่ว่ายังสืบสานวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ยังคงไว้ซึ่งกิจกรรมครอบครัวได้เช่นเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะพักกัน